รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐีเศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง เย้ งานดีละเงินก็ดีจนทุกวันนี้เป็นเศรษฐีบ้านทุ่งจนทุกวันนี้เป็นเศรษฐีบ้านทุ่ง
วิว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 นี่
จากจากเท้า
จะจะ
จากหัวจรดปลายเท้า กลายมาเป็นบุคคลพิเศษรูปหล่อธรรมดาที่ไม่มียูนิฟอร์มแล้ว
ใช่สิ
จากตรงนี้เราก็จะพาเนี่ยท่านผู้กำกับเนี่ยมาซึมซับความเป็น
ธรรมชาติ
ความเป็นธรรมชาติความเป็นแม่น้ำนี่ก็แม่น้ำก็เรียกเป็นเจ้าพระยานี่เป็นอะไร
แม่น้ำเจ้าเจ้าเจ้าพระยา อ่ะนี่อะไร
เป็นเป็นอะไรเป็นเจ้าเป็นเจ้าเออท่านจะแทงไหม
ไปเจ้าไปเจ้า เออ
ยักษ์ต่ำหรือยักษ์สูง
อ๋อไม่ใช่การพนันค่ะ
เจ้าพระยาก็คือแม่น้ำที่เป็นหัวใจเป็นสายเลือดของประเทศไทยของเราแต่ว่าวันนี้เราจะพาท่านผู้กำกับมารีแลกซ์หมายความว่ามาพักผ่อนตามอัธยาศัย
สายเลือดสายเลือด จ้ะ อ่า
เพราะว่าเราจะมารับประทานอาหารกันที่เรือแกรนด์เพิร์ล มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ครับยาย
อ๋อ
นี่ครับท่านผู้กำกับ เรือลำนี้แหละ Wonderful Pearl ที่เราจะพาท่านผู้กำกับขึ้นไปข้างบนเรือลำนี้เคยได้รับการต้อนรับอาคันตุกะจากต่างประเทศในระดับเขาเรียกว่าผู้นำประเทศเยอะแยะมากมายเดี๋ยวขึ้นไปดูรายละเอียดเราจะปลื้มใจ
ปลื้มใจ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปสวยไหว้วอยตรงนั้นกันต่อ
อันนี้คือบรรยากาศใน River City นะคะแล้วทุกท่านก็จะมาลงทะเบียนแล้วก็จ่ายสตุ้งสตังค์พร้อมกับติดสติ๊กเกอร์นะคะนะคะก็จะติดสติ๊กเกอร์อย่างนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะพอติดเสร็จเราก็จะเดินลงเรือไป ท่านผู้ชมเจ้าขาบรรยากาศตอนนี้นักท่องเที่ยวไม่ว่าจากไทยหรือเทศก็กำลังทยอยกันเข้าคิวที่จะลงเรือ Wonderful Pearl นะคะซึ่งเป็นเรือที่ใหญ่มากท่านผู้ชมเนี่ยค่ะบรรยากาศแต่ช่วงต่างๆเนี่ยขออภัยค่ะตอนนี้ท่านผู้ชมค่ะทีมงานแล้วก็มีการต้อนรับอย่างนี้ค่ะคือแบบบรรยากาศแบบไทยๆก็จะเห็นว่า เป็นนางนางในวรรณคดีแล้วก็ เป็นหนุมานนะคะที่จะพาเราลงไปอยู่ Wonderful Pearl ค่ะที่นี่บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสและก็ที่สำคัญดินเนอร์เย็นกับบรรยากาศที่สวยงามเชิญค่ะ
ถ้าไปดูครับเราได้เดินทางมาถึงตรงนี้แล้ว
ท่านผู้ชมเจ้าค่ะ
Wonderful Pearl
วันนี้ผมเปิดค่ะ
การต้อนรับขับสู้เนี่ยเยี่ยมยอดมากเลย
แบบไทยๆมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แล้วก็นี่เลยมีเขาเรียกว่ามีนาฏศิลป์ไทยด้วยนี่คือเอ่อเอ่อหนุมาน ฮะ
อันนั้นนางมณโฑค่ะนางสีดาท่านแขกผู้มีเกียรติหรือว่าท่านผู้ชมที่จะลงเรือเนี่ยค่ะ
นางมณโฑ ครับ
มาที่นี่ก็จะต้องมาพบกับศิลปะแบบไทยเป็นวรรณคดีนะคะ
จะลองรำสักหน่อยไหมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลงเรือต้องทำอะไรรู้ป่ะ
ได้ ทำอะไรคะ
เอาน้ำพริกมา
เอาทำไมคะ
น้ำพริกลงเรือไง
ว้าย
เดี๋ยวเราไปเจอพี่พิชิตเจ้าของเรือที่ไหนอ่ะ
อ้าวคุณพิชิตเนี่ยเขาจะนั่งรออยู่ในเรือรออยู่ในเรือเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเรือเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องนั่งเรือแล้วเราก็ต้องลงเรือ
อ๋อ โอเค โอเค
<laughs> อ่ะถ่ายภาพ
เอาถ้างั้นหนึ่งสองสาม
ก็ แช่ ฮะ
มาทางนี้ข้ามมาที่ข้ามมาเออ
มาทางไหน เราคนแก่เออค่ะโอเคค่ะโอ้แหมคุณติ๊กค่ะ ทำไมไปทางโน้นล่ะผมการต้อนรับขับสู้นี้เจ๊
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมมาตามหาพี่พิชิตครับ
อันนี้
ครับเชิญเลยครับด้านหน้า
ครับโอเคไปพุ่มกับ
ไป ไปไปกลับมาด้วยเดินไปหาโอ้ท่านเย็นมากเลย
นี่ไงพี่พิชิต
ว้ายต้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่พิชิตครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
คุณติ๊กครับ
โอ้โห
สวัสดีครับน้องเมียนครับ สวัสดีครับ
นี่ขอแนะนำให้รู้จักยายเมียนและก็ท่านผู้กำกับครับ
ครับสวัสดีครับทุกคนครับครับ
นี่ พี่พิชิตครับ มาถึงตรงนี้นะฮะ ฝากบอก เรื่องราวของเอ่อเรือลำนี้เดี๋ยวจะไปไหนอะยาย
มายืนใกล้คนหล่อหน่อย
ไม่ชอบ พี่พิชิตครับผมกับผู้กำกับแล้วก็ยายเมียนเนี่ยมาถึงเรือลำนี้อยากให้พี่ช่วยแนะนำหน่อยครับว่าเรือลำนี้มีความสำคัญแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้แบบไหนอะไรยังไงบ้างครับผม
ครับผม ครับ เอาครับ ความสำคัญเรื่องนี้ก็ ไม่ไม่ แล้วก็ยังเคยต้อนรับบุคคลผู้นำของโลกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้ผู้นำของโลกโอ้โหเห็นไหมสำคัญนะ
อ่า
น่าภาคภูมิใจค่ะ
สำคัญนะ
ครับ
มีมีอะไรที่เป็นลักษณะที่เป็นรูปภาพหรือเป็นอะไรที่ให้เราดูได้ไหมครับ
แล้วก็ อ๋อเนี่ยครับอยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะครับ
โอ้โห ตายแล้วโอ้โหดูสิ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 
ครับ เรามี โอกาสนะครับได้ต้อนรับ สมเด็จพระเทพ
อาคันตุกะ ครับ
นะฮะสมเด็จพระเทพเนื่องในวาระหกสิบพระชันษา
ครับ โอ
นะค้รับ
ครับ
ก็ท่านมา
เป็นเกียรติเป็นเกียรติประวัติเลย
รับการเลี้ยงถวายกับสถานทูตจีน
โอ
ประจำประเทศไทย
้ โอ้โหเยี่ยมยอดมากเลย
นะฮะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ
โอ้เหรอครับ
ก็ยังมี ท่านพลเอกเปรมนะครับ
อืมครับ
มีท่านประยุทธ์
ท่านประยุทธ์ท่านประวิตรนายกนายกมาหมดเลยนะฮะ
นะฮะท่านประวิตรนะฮะภริยาแล้วก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
แล้วในในระดับผู้นำของประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
พี่พิชิตมีโอกาสได้ต้อนรับใครบ้างครับ
ก็เช่นมาร์กาเร็ตแทชเชอร์
โอ้
มาร์กาเร็ตแทชเชอร์หญิงเหล็กเลย
อดีต หญิงเหล็ก
พวกเรา ครับ
นี่ใหญ่
ครับ
แล้วใครอีกครับผม
แล้วก็ยังมีกษัตริย์แห่งสวีเดนนะฮะ
โอ้โห
กุสตาฟที่สิบหก
โอ้โหดูสิยิ่งใหญ่มากเลยครับ
นะฮะ ครับแล้วก็ยังมีดรปอเช่
โอ้
ยังมีคุณวลาดิเมียร์ปูติน
โอ้โห
เมกวาตีบุตรี
โอ้
แล้วก็รับเลือกเป็นเรือที่ประกวดนางงามจักรวาล
ย โอ้ใช่แล้วใช่
นาน
ในปีที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครับ
แล้ว ครับถ้าอย่างนั้นรายการเศรษฐี
เศรษฐีบ้าบ้านทุ่งเนี่ย
บ้านทุ่งเนี่ยนะครับขออนุญาตให้พี่พิชิตเป็นมัคคุเทศก์ระดับพิเศษนะฮะพาพวกเราเดินทางเที่ยวชม
ครับผม ครับ
ในเรือ
รอบๆเรือลำนี้ได้ไหมครับ
ด้วยความยินดีครับ
นะ
เชิญเลยครับพี่
ครับ
ทางลาดแบบนี้ทำเพื่ออะไรครับ
เป็นที่สำหรับ คนพิการ
โอ
โอ้
ครับคนที่นั่ง้วีลแชร์
แชร์นะ
โอ้
แล้วไม่เพียงเท่านั้นเราเสริมด้วยบันไดเลื่อนนะ
ฮะ
มีบันไดเลื่อน
ครับผม
ในเรือเนี่ยนะ
จริงหรือเปล่าไปไปดูไปครับไปดูอาหารอร่อยแล้วบันไดเลื่อนก็มีค่ะ
ครับเชิญเลยครับพี่เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
อะไรคะ
ที่นี่มีบันไดเลื่อนด้วย
ค่ะ
นี่มันเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงเนี่ย
เขาเขาเลื่อนเขาเลื่อนขึ้นแต่เราเดินลงค่ะ
เอ้าเราไม่ใช่ยังไงนะ มานี่อ้าวอ้าวมาอะไรมา Please welcome yeah
คุณขาอร่อยจะสั่งมาแล้วมาบ่อย
มาแล้วมาแล้วยิ่งใหญ่อลังการจริงๆเลย
ครับเราก็ต้องการให้ส่วนที่ทำงานในการเรื่องบริการเครื่องดื่มเนี่ยไม่ไปรบกวนผู้โดยสารที่นั่งอยู่ที่
ไกล โอ
ห้องโถงใหญ่
โอ้ค่ะ
นะครับ
้
แหมท่านสุดยอดมาก
เป็นคอนเซปต์ที่ดีมากเลย
นั่นน่ะสิ
ครับการออกแบบก็คือ มี สไตล์ไทยร่วมด้วย
หลายๆคนมาเนี่ยต้องการซึมซับบรรยากาศสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาจะต้องขึ้นด้านบนหรือเปล่าครับ
ครับผม เออไม่มีสองด้านครับมีด้านข้างหน้าข้างหลังเนี่ยนะครับ
ฮะ
โอ้ค่ะ
โอ
ส่วนนี้จะได้ป้ระมาณสักเจ็ดเจ็ดสิบที่นั่ง
เห็นบอกว่ามีการแสดงด้วยดนตรีดนตรี
ค่ะ
เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน
อ๋อ
ในเรือนี่เลยฮะ
ครับ
ครับ
เนี่ยท่านผู้ชม
จะเป็นจะเป็นวงโชว์แบนด์เล่น
โชแบนเหรอฮะนี่ท่านผู้ชมนี่คุณพิชิตขาไอเนี่ยเจ้าของโลจิสติกเนี่ยค่ะก็มาด้วยเพราะว่า
เชิญครับ
ได้ทราบข่าวว่าโอ้โหของคุณที่โด่งดังก็เลยมา
เชิญครับด้วยความยินดีครับพี่ครับ
จ้ะเราจะพาไปดูกันที่ไหนบ้างเนี่ย
ลองเดินวนไปหัวเรือแล้วขึ้นดาดฟ้าดีไหมฮะ
เยี่ยมเลยอ่าอ่าไปไปไป
อ้าวอันนี้ละบรรยากาศเลย
Hello nice to see you again. Yeah.
โอ้
Come on, come on, come on, come on.
โอเพนมากเลย
Yeah, yeah. พี่พิชิตครับผม ที่สร้างความก็เรียกว่า สร้างความโรแมนติกให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาทานอาหารตรงนี้ที่ หัวเรือเลยฮะ
ผมอยากจะกราบเชิญคุณติ๊กเป็นเกียรติกับทางเรือเล่นโชว์สักเพลงครึ่งเพลงได้ไหมฮะ
โอ้พี่ครับผมมีบังอาจครับแต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง
เย้
น้ำมันยังมีโม
มีโบสถ์
รถยังมีวันลา
เย้เย้เย้
แต่หากจะให้ล้างใจ หมดจะลืมเธอไปไม่มีทางเฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน
เย้เย้เย้
มันยังอิน นี่เลยเป็นหนึ่งของความภาคภูมิใจ
ค่ะ
ของการสร้างเรือแล้วก็มีน้ำพุอยู่ตรงที่บนดาดฟ้าเรือด้วย
ใช่ค่ะแล้ว
เขาเรียกเด็กใช่ไหมครับตรงนี้
ครับ
จากจากประสบการณ์ที่คุณพิชิตเป็นไกด์มานะที่พานักท่องเที่ยว เที่ยวมาในเมืองไทยเนี่ยจากสถานที่ต่างๆรวมถึงแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยคุณพิชิตเนี่ยก็มองเห็นคุณค่าของแม่น้ำเจ้าพระยา ใช่
ที่สวยงาม
ใช่นะคุณพิชิตก็เลยทำเรือลำแรกขึ้นมาชื่อว่าเรือ Pearl of Siam ได้กระแสตอบรับที่ดีคุณพิชิตก็เลยทำเรือขึ้นมาใหม่อีกลำนึงชื่อว่าเรือ Grand Pearl อันนี้เรือ Grand Pearl ก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมใหญ่กว่า Pearl of Siam เพราะว่าไอ้เรือ Grand Pearl ที่ทำมาสองร้อยห้าสิบลำนั่นนะมันดูเล็กไปละ เพราะกระแสตอบรับดีมากคุณพิชิตก็เลยทำเรือลำนี้ขึ้นมา Wonderful Pearl
ก็มองแม่น้ำเจ้าพระยาว่าสวยมาก ถ้าเทียบกับแม่น้ำในโลกแล้ว เราสวยไม่แพ้ใครใช่ไหมนะฮะก็ฝันว่าอยากจะทำมัน ก็มาทำเรือ เสร็จแล้วก็ทำแล้วก็ล้มแบบล้มจนหมดตัวเลย พอล้มหมดตัวแล้วก็คิดว่าสู้ไม่ไหวนะครับ จนวันหนึ่งได้กำลังใจจาก หลวงปู่มั่น วัดสกลนคร
อิ่มบุญเบิกบาน สืบสานพุทธศาสนา เที่ยวตามศรัทธา ล่องเจ้าพระยามหามงคล กับการเดินทางแสวงบุญด้วยเรือ วันเดอร์ฟูลเพิร์ล ใจกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เข้าสู่เดือนแห่งการทำบุญ เดือนกรกฎาคมของทุกปี ซึ่งมีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั่นก็คือ วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเดินทางแสวงบุญ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ร่วมกันถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายเทียนพรรษา เพื่อรับบุญมหากุศลไปพร้อมๆกับการท่องเที่ยว
ครับสำหรับเดือนกรกฎาคมนะครับถือว่าเป็นเดือนหนึ่งที่มีเทศกาลงานบุญเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราก็พยายามที่จะส่งเสริมกระตุ้นการเดินทางตลอดทั้งเดือนไม่ว่าจะไปไหว้พระทำบุญไปร่วมกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษาที่ไหนก็ตามนะครับก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมได้ทุกพื้นที่ทั่วทั้งประเทศไทยขอให้ท่านไปถ่ายรูปนะครับไปเซลฟี่แล้วก็ส่งมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ฮีโร่ ดอท คอม นะครับลุ้นล้านลุ้นรถลุ้นรางวัลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในส่วนของภาคกลางนั้นนะครับเราก็มีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเข้าพรรษาตักบาตรดอกไม้ที่สระบุรีนะครับหรือว่าจะเป็นการแห่เทียนที่ ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ภาคอีสานนั่นก็คือที่สุพรรณบุรี นอกจากนั้นนะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราก็จับมือกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวได้มีการจัดทัวร์พิเศษทางน้ำในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำไป ถวายเทียนนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดอรุณ วัดเทวราชกุญชรนะครับแล้วก็วัดเฉลิมพระเกียรติในราคาพิเศษครับในเรือหรูที่สุดในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็อย่าลืมนะครับสอบถามข้อมูลได้ที่ call center ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเบอร์หนึ่งหกเจ็ดสองเบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยถามได้ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องท่องเที่ยวครับ
พร้อมกันนี้ทุกท่านจะได้รับมอบของที่ระลึกสุดล้ำค่า วัตถุมงคล พระสมเด็จวัดอรุณ รุ่นกระเบื้องพระปราง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ปี นำไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ มาร่วมเดินทางล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
ท่านผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งนู้นนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของความสวยงามของวัดโพท่าเตียนค่ะ แล้วที่ผ่านมานี่คือวัดอรุณค่ะ ที่สวยงามมาก และดิฉันขออนุญาตทานอาหาร แล้วก็ฟังเพลงจากเราตอนนี้เราอยู่ช่วงท้ายเรือค่ะ
อยากจะให้หลาย ๆ คนที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ เดินทางมาสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้บ้าง
ใช่
แต่ว่าตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องมีให้ก็คือขอบคุณพี่พิชิตอย่างเป็นทางการพี่พิชิตครับขอบคุณอย่างเป็นทางการครั
ใช่ค่ะ กราบขอบคุณมากเลยเจ้าค่ะโอ้ยเนี่ยค่ะ
บครับผมครับ
และท่านผู้ชมถ้าชอบใจว่าตรงไหนมีความสุขที่สุด
ครับผม
วันนี้คุณพิชิตจะมอบตั๋วสิบใบค่ะ
แบ่งปันกันไปและถ้าใครต้องการอยากจะให้เราไปเยี่ยมชมไปพูดคุยอยู่ตรงไหนอะ
นะคะท่านผู้ชมคะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ
เราก็ต้องขอขอบคุณในทุกๆคนนะฮะที่ดูแลรายการของเรามาโดยตลอดครับวันนี้เราต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าบุคคลคนใดคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแน่วแน่ต้องบอกว่าพี่พิชิตเนี่ยเป็นตัวอย่างของคนสู้ชีวิตเหมือนดอกไม้ที่มาตุมๆๆจนมานี้บานกลายมาเป็นเศรษฐีบ้านทุ่งในวันนี้ผมยังเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าพวกเราคิดได้
บานเต็มที่ เศรษฐี บ้านทุ่ง ทำดีมี
มี
รว
รวย
ย
รายการเศรษฐีบ้านทุ่ง และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอนำเสนอพระราชกรณียกิจ เจ็ดสิบ เส้นทาง ชุด ตามรอยพระบาท เชิญรับชมครับ
กว่า หนึ่งร้อย ครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสละเวลาส่วนพระองค์เสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดสกลนคร เพราะทรงทราบเป็นอย่างดีว่า พื้นที่แห่งนี้ประสบปัญหามากมาย ทั้งปัญหาพื้นที่ทำกินแห้งแล้ง ขาดแคลนน้ำสำหรับเพาะปลูก ราษฎรต้องทิ้งถิ่นฐานไปทำมาหากินยังที่อื่นๆ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่แผ่ไพศาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงห่วงใยประสบกนิกรของพระองค์อย่างเสมอมา พระราชทานแนวพระราชดำริอันหลากหลาย เพื่อให้ชาวสกลนครมีอาชีพทำกินและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เจ็ดสิบ เส้นทางตามรอยพระบาท ขอน้อมนำแนวพระราชดำริในการพลิกฟื้นผืนแผ่นดินให้กลับมาทำกินได้อย่างสมบูรณ์ ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนคร สร้างน้ำเพิ่มป่าพัฒนาชีวิตที่พอเพียง ด้วยเพราะความแร้นแค้นของราษฎรจังหวัดสกลนครที่มีอยู่อย่างต่อเนื่อง ทำให้มีความเป็นอยู่อย่างยากลำบาก ประสบปัญหาการทำการเกษตร เพาะปลูกพืชใดๆก็ไม่ได้ผล เนื่องจากสภาพดินเค็มขาดความอุดมสมบูรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่บ้านนานกเขา ตำบลห้วยยาง จังหวัดสกลนคร เพื่อเป็นแม่แบบการพัฒนาของภาคอีสาน ในการศึกษาทดลอง วิจัยทุกๆด้าน เพื่อยกฐานะความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น และสามารถนำไปขยายผลสู่พื้นที่อื่นๆ จึงเป็นเสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต
หลักการปฏิบัติของศูนย์ศึกษาแห่งนี้นะครับ เราก็คงจะใช้หลักพัฒนาการแบบ สาม ดี นะครับ สาม ดี เราก็จะประกอบด้วย ความรู้ดีนะครับ ความรู้ก็มาจากมาจากเรื่องงานศึกษา งานวิจัย งานทดลอง งานวิชาการ ซึ่งศูนย์ได้ทำมายาวนานนะครับ อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของพันธุ์ดี หลังจากที่เรามีการศึกษาต่อยอดทุกรูปแบบแล้วเนี่ย พันธุ์ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ นะครับ หรือประมงปลาอะไรต่างๆเนี่ยเราก็พยายามคัดสรรสายพันธุ์ดีออกมาเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนำสิ่งดีๆไปปฏิบัติ และสุดท้ายสิ่งสำคัญที่สุดครับ ก็คือคนดี คนดีอันนี้เราก็หมายถึงว่าเกษตรกรหรือผู้นำองค์ความรู้ของเราไปใช้ประโยชน์ หรือไปขยายผลในพื้นที่ในเขตภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ทุกวันนี้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร และการส่งเสริมอาชีพสาขาต่างๆ ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมาก ทั้งชมความสมบูรณ์ของป่าไม้ที่ได้รับการพัฒนาฟื้นฟู และการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชที่ใกล้จะสูญพันธุ์ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติ โดยได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาใช้ ได้แก่ การปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก ป่าเปียก การปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง และปลูกป่าในใจ ซึ่งเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกในการรัก หวงแหนป่าไม้ให้กับชาวบ้านและน้องๆเยาวชน รวมทั้งยังมีโครงการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าคุ้มครองหลายๆสายพันธุ์ ให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาชื่นชมความน่ารักของสัตว์ตัวน้อยๆเหล่านี้ ที่นี่ได้มีการจัดสรรพื้นที่แบบเกษตรทฤษฎีใหม่ คือ แบ่งเป็นแหล่งน้ำ พื้นที่ทำนา พื้นที่สำหรับเพาะปลูกพืชกินได้ พื้นที่เลี้ยงสัตว์ และที่อยู่อาศัย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จุดแรกของแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ นักท่องเที่ยวจะได้พบกับความสบายตาของทุ่งนาที่เขียวชอุ่ม ที่มีทั้งนาข้าวเจ้าและข้าวเหนียวพันธุ์พื้นเมือง รับรองได้ว่าใครหลายๆคนจะต้องรีบเก็บภาพความสวยงามของผืนนาที่นี่ไว้ ให้ประทับใจกันอย่างแน่นอน สำหรับแปลงเพาะปลูกพืชผสมผสานก็น่าสนใจไม่แพ้กัน มีทั้งพืชผักสวนครัว ผลไม้ต่างๆ การทำปุ๋ยอินทรีย์อย่างง่าย และที่แปลกตาที่สุดเลยก็คือ การปลูกพืชกลับหัวที่ผลิดอกออกผลกันอย่างงอกงามเชียวค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ สามดำมหัศจรรย์ ได้แก่ โคเนื้อภูพาน ไก่ดำภูพาน และสุกรภูพาน ซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ได้รับความนิยม และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรจังหวัดสกลนคร และจังหวัดใกล้เคียงได้เป็นอย่างดี เพราะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย ขายได้ราคาดี และเนื้อสัตว์ทั้งสามชนิดนี้ ถือว่าเป็นสุดยอดอาหารที่มีคุณภาพดีเยี่ยม ซึ่งหากใครได้ลิ้มลองแล้วจะต้องติดใจอย่างไม่รู้ลืม
สามดำมหัศจรรย์แห่งศูนย์ภูพานนะครับก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นสัตว์ที่ถูกพัฒนาขึ้นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครแห่งนี้นะครับภายใต้แนวพระราชดำริพระดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานไว้ว่าจะต้องเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตนะครับแล้วก็เป็นศูนย์บริการเบ็ดเสร็จวันจากสองคำที่ท่านให้มาเองนะครับเราจึงต้องมีการพัฒนาพันธุ์สัตว์ที่มีความพิเศษแล้วก็ตอบโจทย์ของเกษตรกรได้โดยตรงนะครับวันสามดำมหัศจรรย์ซึ่งประกอบไปด้วยแกะดำภูพานหมูดำภูพานแล้วก็โคเนื้อภูพานเนี่ยจึงเป็นสัตว์ที่สามารถ สนองความต้องการของเกษตรกรได้โดยแท้จริงเป็นสัตว์ที่สามารถเลี้ยงง่ายสามารถสามารถใช้อาหารในท้องถิ่นได้ใช้เทคโนโลยีการเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับและที่สำคัญคือเมื่อเอาไปเลี้ยงแล้วเนี่ยเกษตรกรต้องไม่ขาดทุนขายแล้วต้องมีกำไรนะครับ
ถึงเวลาพักผ่อนคลายความเมื่อยล้ากันสักหน่อย กับบริการนวดตัวนวดเท้าเพื่อสุขภาพของงานด้านสาธารณสุข ที่ให้บริการนักท่องเที่ยว และอบรมเผยแพร่ความรู้แก่ผู้ที่สนใจนำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ นอกจากนี้ยังมีการแปรรูปพืชสมุนไพรเป็นยาแผนไทย บรรเทาอาการต่างๆ จำหน่ายในราคาย่อมเยาด้วยค่ะ เจ็ดสิบ เส้นทางตามรอยพระบาท กับการมาเยือนศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ ไม่ได้รับเพียงความเพลิดเพลินสนุกสนานเท่านั้น แต่ยังได้รับความรู้และประสบการณ์ดีๆ กลับไปประยุกต์ใช้กับวิถีชีวิตคนเมืองให้เรียบง่ายและงดงาม
บ้านทุ่ง งานดีละเงินก็ดีจนทุกวันนี้เป็นเศรษฐีบ้านทุ่งจนทุกวันนี้เป็นเศรษฐีบ้านทุ่ง